เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 บริษัท Cloudfare ผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน อินเทอร์เน็ตรายใหญ่ เกิดเหตุขัดข้องทั่วโลก ส่งผลให้เว็บไซต์แอปพลิเคชัน และบริการออนไลน์หลายแห่ง ไม่สามารถใช้งานได้ช่วงหนึ่ง Cloudfare ระบุว่าสาเหตุของการขัดข้องมาจากไฟล์การกำหนดค่า หรือ configuration file ซึ่งถูกสร้างโดยระบบอัตโนมัติสำหรับโมดูลจัดการบอทหรือ Bot Management มีขนาดใหญ่เกินขีดจำกัด ไฟล์นี้มีการซ้ำซ้อนของแถวข้อมูลมากเกินไป เมื่อถูกเผยแพร่ไปในเครือข่าย ก็เกิดการล้มของซอฟต์แวร์ ในส่วนการส่ง traffic หลัก บริการที่ได้รับผลกระทบมีหลายราย เช่น ChatGPT X Canva Uber รวมถึงเว็บไซต์ขององค์กรหลายแห่งที่พึ่งพา Cloudflare ในการส่งข้อมูลและความปลอดภัย Cloudflare ยืนยันว่าไม่พบหลักฐานใดที่ชี้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นผลมาจากการโจมตีไซเบอร์ โดยเริ่มแก้ไขในช่วงบ่าย เวลาสากล และสามารถกู้คืนเต็มรูปแบบในห้วงเวลา 17 นาฬิกา เวลาสากล เหตุการณ์ครั้งนี้ชี้ให้เห็นความเปราะบางของโครงสร้างพื้นฐานออนไลน์ยุคใหม่ เมื่อบริษัทเดียวซึ่งให้บริการหลังฉากจำนวนมากเกิดขัดข้อง ก็ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้หลายล้านคนทั่วโลก โดยสิ่งที่ผู้ใช้บริการบางส่วนเจอ คือเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน ไม่โหลดหรือขึ้น 500 internal server error และถึงแม้บริการจะกลับมาแล้ว แต่ผู้ใช้บางรายอาจยังเจอความล่าช้า หรือปัญหาการล็อกอินที่เกี่ยวข้องกับ Cloudflare Dashboard API แม้ Cloudflare จะกลับมาทำงานได้แล้ว แต่เหตุการณ์นี้เป็นตัวเตือนว่าโครงสร้างอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ไม่ได้มั่นคงเต็มร้อย และผู้ใช้ทุกคนควรมีการเตรียมพร้อม เช่นเดียวกับผู้ให้บริการ สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.